สวัสดีครับ วันนี้ผมนาย MANIdea จะพามาดูการขยายพันธุ์ของเจ้าต้นฟิโลเดนดรอนลายเมฆหรือ ฟิโลเดนดรอนมินารุมกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้นนี้เดิมทีเนี่ยมันมีทั้งหมด 9 ใบนะครับเนาะแล้วผมก็ทำการ ตัดนะครับวางข้อแล้วก็ปักยอดนะครับเนาะซึ่ง เป็นไปตามอย่างที่เห็นนะครับนะผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ตอนก่อนตัดนะครับ มีแต่รูปที่หลังจากตัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือต้นแม่นะครับ ต้นแม่ก็หลังจากตัดแล้วเนี่ยก็จะมีเหลือทั้งหมด 4 ใบนะครับนะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ ยอดนะครับ ยอดที่ตัดออกมาปลายยอดสุดนะครับ จะมี 2 ใบกับอีก 1 หลอด นะครับ สภาพก็สมบูรณ์มากๆนะครับ ลายสวยนะ ที่เหลืออีก 3 ใบนะครับ ผมก็ได้ทำการตัดออกมาเป็นข้อๆนะครับนะ 1 ก้านใบก็คือ 1 ข้อ แนะนำวิธีสังเกตการดูตามันนะครับ การตัดในแต่ละข้อเนี่ยสังเกตนิดนึงนะครับ ตาของมันเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับก้านใบนะครับ ตรงนี้ เรามาดูก้านที่ 2 กันนะครับนะเวลาตัดบนตัดล่างนะครับ ด้านใต้ตัดบริเวณใต้ละอากาศนะครับ ด้านบนก็บริเวณเหนือตาของมันขึ้นไปนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับก้านใบ ก้านสุดท้ายนะครับ ก้านนี้ต้องบอกว่า รากอากาศเยอะมากๆนะครับ ใบสวยงามสมบูรณ์แข็งแรง ตัดบนตัดล่างนะครับ ตัดบนก็คือเหนือตาของมันนะครับ ตัดล่างก็คือใต้รากอากาศ เดี๋ยวเราเอาข้อแต่ละข้อรวมถึงยอดเนี่ยลงไปปลูกในกระถางกัน ไหนขออนุญาตตัดภาพมาที่ ลงปลูกกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา อันนี้ก็เป็นต้นแม่นะครับ ที่ผมตัดยอดออกไปนะครับ ก็เหลือทั้งหมด 4 ก้านใบนะครับ ถัดมาก็เป็นอีก 4 กระถางนะครับ เป็นการวางข้อทั้งหมดรวมถึงการตัดยอดปักชำนะครับ สังเกตได้ว่าผมไม่ต้องทำการอบเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันก่อนหน้านี้ก็คือ มีรากอากาศนะครับ รวมถึงรากที่ชอนชัยอยู่ในกระถางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพร้อมที่จะเจริญเติบโตได้เลยนะครับ เพราะว่ารากงอกยาวมามากแล้วสามารถหาอาหารเองได้นะครับ อันนี้เป็นวางข้อนะครับนะ ก็ทั้งหมดนะครับสามารถแยกได้จาก 1 ต้น 9 ใบออกมาเป็นทั้งหมด 4 กระถางบวกอีก 1 กระถางที่เป็นต้นแม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบคลิปถัดไปสวัสดีครับ